รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี รังสรรค์บายศรีสู่ขวัญ ฉุยฉายสู่ขวัญธัญบุรี ต้อนรับนักศึกษาใหม่ บัวสวรรค์รุ่น 50 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา 2567 จำนวนกว่า 6,000 คน ระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 มิถุนายน 2567 ณ หอประชุมราชมงคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี โดยหนึ่งในกิจกรรมที่น่าสนใจคือ พิธีบายศรีสู่ขวัญ บายศรีสู่ขวัญฉุยฉายสู่ขวัญธัญบุรี ผลงานที่รังสรรค์โดยคณาจารย์ ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน สาขาวิชานวัตกรรมศิลปะประดิษฐ์สร้างสรรค์ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ สโมสรนักศึกษา องค์การนักศึกษา สภานักศึกษามทร.ธัญบุรี โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์วิจิตร สนหอม หัวหน้าสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์เปิดเผยว่า บายศรีสู่ขวัญฉุยฉายสู่ขวัญธัญบุรี ได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องแต่งกายของนางรำ ฉุยฉายพราหมณ์ ซึ่งเครื่องแต่งกายฉุยฉายนั้นจะใช้โทนสีขาวเป็นหลัก สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ สันติภาพ ความสงบสุข ความดี ความเรียบร้อย เรียบง่าย ความสะอาด ความไร้เดียงสา ซึ่งล้วนแล้วแต่มีความหมายที่ดีทั้งสิ้น จึงเลือกใช้สีขาวเป็นสีหลักในการสร้างสรรค์ผลงาน ส่วนที่เป็นสีม่วงนั้นเปรียบเสมือนเครื่องประดับ มีความหมายที่สื่อถึงจิตวิญญาณ ความสูงส่ง ความหรูหรา การเฉลิมฉลอง ความใฝ่ฝันด้วยสติปัญญา บายศรีสำรับนี้ได้มีการออกแบบโครงสร้างแบ่งเป็น 8 ทิศ ดังกลีบดอกบัวที่มีอยู่ในตรามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ซึ่งมีความหมายว่ามรรคมีองค์ 8 หนทางแห่งการดับทุกข์ และได้มีการนำตรามหาวิทยาลัยมาเป็นเครื่องประดับในบายศรีทั้ง 8 มุม ซึ่งเป็นเข็มกลัดที่อยู่ในชุดครุยวิทยาฐานะ ในวันที่นักศึกษาได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ซึ่งบ่งบอกว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ได้พบกัน และจะพบกันจนวันสุดท้ายของการศึกษา วันที่นักศึกษาและเหล่าคณาจารย์ได้ภาคภูมิใจ ที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีแห่งนี้ สำหรับบายศรีสู่ขวัญฉุยฉายสู่ขวัญธัญบุรี สร้างสรรค์ขึ้นอย่างประณีตงดงาม ใช้วัสดุดอกไม้ใบไม้สด ผสมผสานนวัตกรรมดอกไม้ประดิษฐ์แบบประณีตศิลป์ด้วยเทคนิคการร้อย การติด การเย็บ สื่อถึงความสมัครสมานสามัคคี และความสัมพันธ์ของครู อาจารย์ พี่น้อง และศิษย์เก่า ที่ร้อยเรียงเกี่ยวพันเป็นลูกราชมงคลแห่งนี้ ใช้ระยะเวลาทำกว่า 150 ชั่วโมง เป็นการร่วมมือร่วมใจกันของหลายฝ่าย ที่ตั้งใจนำมาต้อนรับน้องๆนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา 2567 ลูกบัวสวรรค์รุ่นที่ 50 ทุกคน